การสังคมสงเคราะห์นั้นมีความหมายกว้างขวางมาก กินความถึงการดำเนินการทุกอย่างที่จะช่วยเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ หรือกลุ่มชนที่รวมกันเป็นสังคม เป็นชาติ ผู้ไม่สามารถช่วยตนเองได้ให้มีความสุขทั้งทางกายและทางจิตใจให้ได้ มีปัจจัยอันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ได้รับการศึกษาอบรมตามสมควร ตลอดจนมีความรู้ที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต เพื่อความเรียบร้อยและความเป็นปึกแผ่นของสังคม จากการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในท้องที่ต่างๆ พระองค์ทรงทราบถึงปัญหาและความทุกข์ยากของประชาชนในแต่ละพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร อาชีพหลักคือการทำนา ผลผลิตในแต่ละปีไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ นอกจากนี้ยังมีชาวไทยภูเขา ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆของประเทศ ที่ยังมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ขาดการชี้แนะส่งเสริมการประกอบอาชีพ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น การลักลอบตัดทำลายป่า การปลูกพืชยาเสพติด อีกทั้งภัยจากผู้ก่อการร้าย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการพัฒนาต่างๆ มีผลทำให้ผู้ยากไร้และชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในยามที่ราษฎรบางภูมิภาคได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย หรือวาตภัย ทำให้ต้องสูญเสียชีวิต ทรัพย์สิน และที่อยู่อาศัย ได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัส พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบเคราะห์กรรมเหล่านั้นด้วยพระองค์เอง หรือพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อส่งไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และจัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เพื่อสงเคราะห์บุตรหลานของผู้เสียชีวิตให้สามารถเรียนหนังสือต่อไปได้ จะเห็นได้ว่าการทำนุบำรุงผู้ขัดสนนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมิได้ทรงหมายถึงเพียงแต่การมอบทรัพย์สินเงินทองให้เท่านั้น แต่พระองค์หมายรวมถึงการมอบความสุขให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถช่วยเหลือตนเองได้ อันเป็นเครื่องแสดงพระปรีชาด้านการสังคมสงเคราะห์ ซึ่งก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาว